ยินดีต้อนรับสู่ TurboCraft Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือ Toyota Hilux ปี 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดุดันขึ้น เทคโนโลยีทันสมัยขึ้นและขุมพลังที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิม นี่คือรถกระบะที่ได้รับการพัฒนาเพื่อตอบสนองทุกความต้องการของผู้ใช้ทั้งในเมืองและนอกเมือง ทั้งงานบรรทุกงานลุยงานใช้ครอบครัว หรือแม้แต่การขับขี่แบบไลฟ์สไตล์ลุยๆทุกอย่างรวมไว้ในคันเดียวอย่างลงตัว เริ่มจากการออกแบบภายนอก Toyota Hilux 2025 ได้รับการปรับปรุงใหม่หมดจดตั้งแต่หน้ารถจนถึงท้ายรถ เส้นสายตัวถังดูแข็งแกร่งยิ่งขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่พร้อมลายตาข่ายสีดำเงาให้ความรู้สึกดุดัน ไฟหน้าแบบเลดทรงเพรียวบางพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเส้นตรงที่ให้ลุคสปอร์ตมากยิ่งขึ้น กันชนหน้ามีความสูงและมุมปะทะที่ช่วยให้การขับขี่ในทางวิบากทำได้มั่นใจมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการตกแต่งด้วยชิ้นงานโครเมียมและพลาสติกสีดำรอบคันที่ให้ความหรูหราผสมผสานกับความดิบอย่างลงตัว ด้านข้างของตัวรถมีการออกแบบเส้นแนวขอบประตูที่คมชัด มือจับประตูแบบใหม่พร้อมสีเดียวกับตัวรถและกระจกมองข้างที่ปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ตัวล้อมีให้เลือกหลายขนาดตั้งแต่ 17 นิ้ว 18 นิ้วไปจนถึงล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วสำหรับรุ่นสูงสุดลายล้อดีไซน์ใหม่เน้นความแข็งแรงและสปอร์ต ส่วนด้านท้ายของรถไฟท้ายแบบเลดลายใหม่ดีไซน์แนวนอนพร้อมฝากระบะท้ายแบบ soft open ที่เปิดเบาๆไม่สะบัดและกันชนท้ายดีไซน์บึกบึนช่วยให้ปีนขึ้นลงสะดวกขึ้นกว่าเดิม เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Toyota Hilux 2025 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังกับการออกแบบที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและใช้งานได้จริง เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงมีการปรับไฟฟ้าสำหรับเบาะคนขับพร้อมระบบระบายอากาศ และมีพื้นที่กว้างขวางทั้งแถวหน้าและแถวหลัง คอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ให้เรียบหรูและมีช่องเก็บของมากมาย หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงจาก JBL ในรุ่นท็อปที่ให้เสียงคมชัดและกระหึ่มทุกย่านความถี่ พวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์ใหม่แบบสปอร์ตจับถนัดมือ พร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียงและระบบช่วยขับต่างๆ ปรับระดับได้ 4 ทิศทางจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอลเต็มรูปแบบขนาดใหญ่ที่สามารถแสดงข้อมูลครบถ้วนตั้งแต่ระดับน้ำมัน ระยะทางความเร็วจนถึงระบบช่วยเหลือต่างๆ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกฝั่งซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ช่อง USB Type C และช่องชาร์จแบบไร้สายก็มีให้ใช้งานครบครัน มาดูที่หัวใจของรถกันบ้าง Toyota Hilux 2025 มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลใหม่ล่าสุด ขนาด 2.8 ลิตรเทอร์โบคู่พละกำลังแรงขึ้นแต่ประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าเดิม ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดปรับการเปลี่ยนเกียร์ให้ลื่นไหลและตอบสนองได้ดีขึ้น พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์ที่สามารถเลือกปรับโหมดขับเคลื่อนได้ทั้งแบบ 2S 4S และ 4L นอกจากนี้ยังมีระบบล็อกเฟืองท้ายเพื่อช่วยในการลุยเส้นทางโหดๆได้อย่างมั่นใจ ช่วงล่างของ Hilux 2025 มีการปรับเซตใหม่เพื่อให้มีความนุ่มนวลในการขับขี่ในเมืองและแข็งแกร่งเมื่อลุยทางขรุขระ ด้านหน้าเป็นแบบปีกระหนกคู่พร้อมคอยล์สปริงและโช้คอัพแก๊ส ด้านหลังเป็นแหนบซ้อนพร้อมโช้คอัพรุ่นใหม่ที่พัฒนาเพื่อรองรับการบรรทุกหนักและลดแรงกระแทกได้ดีขึ้น ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อพร้อมระบบ ABS EBD และบ้าครบครัน ในส่วนของระบบความปลอดภัย Toyota Hilux 2025 จัดเต็มด้วยระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยหน่วง ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเตือนรถตัดผ่านขณะถอยหลัง รวมไปถึงกล้องรอบคันแบบ 360 องศาที่ให้มุมมองแบบ Bird Eye View ช่วยให้การจอดหรือขับในที่แคบปลอดภัยยิ่งขึ้น Hilux รุ่นใหม่นี้ยังมีเทคโนโลยีใหม่ที่น่าสนใจอย่างระบบควบคุมการลงทางลาดชัน ระบบช่วยออกตัวบนทางชันระบบตรวจจับแรงดันลมยางอัตโนมัติ และระบบควบคุมการทรงตัวอัจฉริยะ ซึ่งทั้งหมดนี้มีมาให้ตั้งแต่รุ่นกลางขึ้นไป เป็นสิ่งที่ทำให้รถกระบะคันนี้ไม่ใช่แค่รถใช้งานธรรมดา แต่กลายเป็นรถที่มีความปลอดภัยสูงพร้อมลุยได้ทุกสภาพถนน Hilux 2025 ยังรองรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านซิมในตัวรถเพื่อใช้งานแอปพลิเคชัน และระบบนำทางแบบเรียลไทม์ ผู้ขับสามารถควบคุมระบบต่างๆ ผ่านแอปบนมือถือ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกรถ สตาร์ทรถ ตรวจสอบสถานะรถและตำแหน่งแบบเรียลไทม์ ซึ่งเหมาะกับยุคที่ทุกอย่างต้องเชื่อมต่อและทันสมัย สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่พร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ Toyota Hilux 2025 คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นในด้านรูปลักษณ์ที่สวยงามแบบดุดัน ภายในที่หรูหราและทันสมัยเครื่องยนต์ที่แรงและประหยัดเทคโนโลยีล้ำหน้าระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็มและความทนทานแบบที่ทุกคนไว้วางใจในชื่อของ Hilux มาอย่างยาวนานรถคันนี้สามารถเป็นได้ทั้งพาหนะในชีวิตประจำวัน รถสำหรับใช้งานหนักหรือรถสำหรับการท่องเที่ยวผจญภัย เรียกได้ว่าครบจบในคันเดียว ทั้งหมดนี้คือรีวิวแบบละเอียดของ Toyota Hilux ปี 2025 จากพวกเราช่อง TurboCraft Garage ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆที่กำลังจะมาถึงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ